กินเองโหลดนะลูกนะโอ้ยเบาเบแฉบปะมีตังหน่อยเลยได้มัน่ากินขาเอ๊อมึงิหน่อยมันเอากเอากไปได้อ๋มอันนี้ก็กินเขาแชบปีเป้มาแม่ปีเป้มากินเขาลูกอ้าตอปีโปใหญ่จังแบปะ ห<ท>นังกัค<ท>ักคัลลีหนังก็ได้โอ้ยโอ้ยระทึกือทั้งขางเลยระทึกเลยเมืน่อนี้แม่จะมารีวิวการนอนเวียนของลูกๆอันนี้นอนก่อนหมโูงเอนอนคนที่สองเนาะแต่ว่ายังไม่ตื่น ตอนนั้นกะหากระนอนยังนอนอยู่เด้อย,ย,ยังประเติมมินี่แม่หาบพระเลี่ยงสามคนเลยเด้อรับเลย oh <my. S 1> เป็นยังจะคุบนอนคือเขาลุกนะรับ รับบอลูกหลา่แม่คือบอลรับไปใช่แล้วไม่ใช่ไปใช่บัตตัวเต้นบอโอ้